สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์นะ วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัวมือสอง คันนี้ค่ะเป็นรถ7ที่นั่งตอบโจทย์มากเลยสำหรับท่านใดกำลังมองหารถยนต์7ที่นั่งนะคันนี้ค่ะ ฟังก์ชันราคาดีมาครบ สไตล์คันนี้เป็น Toyota Veloz 1.5 Smart เพชรยนต์ขายราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจอยากได้รถสไตล์พรีเมียมครอบครัวฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะ ห้ามพลาดเลยค่ะ สโมพาชมค่ะในส่วนของตัวรอบคัน คันนี้เป็นตัว Veloz 1.5 Smart สีดำหล่อๆดุๆค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยค่ะ เซ็นเซอร์มีมาครบแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มี Wireless Charger มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะ เดี๋ยวสโมพาชมฟังก์ชันภายในแล้วกันค่ะว่าฟังก์ชันภายในมีอะไรกันบ้างนะ บอกเลยค่ะว่าใครกำลังมองหารถยนต์สไตล์รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้นะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในค่ะ ฟังก์ชันภายในพรีเมียมขนาดไหนมาดูกันนะ มาเลยรถสไตล์ครอบครัวคันนี้ค่ะ ฟังก์ชันดีไซน์มีมาครบกระจกไฟฟ้าปรับพับแล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อยอะคันนี้ราคาดีมากเลยค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าเป็นรถปี 22 นะ ใหม่มากจริงๆค่ะ ใหม่กริบเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีระบบ Set Drive Mode ทุกสิ่งอย่างไม่พอ จะบอกว่าไมล์น้อยมากไมล์อยู่ที่ 67,000เท่านั้นเอง ถ้าใดสนใจอยากได้รถครอบครัวไปใช้นะ คันนี้ราคาดีตอบโจทย์มากเลยค่ะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อย Touch Screen Bluetooth ได้รับสายวางสายค่ะ แอร์แยกนะเป็นแอร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างฟังก์ชันมาครบ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นี่เลย มีเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมาแล้วเรียบร้อย Wireless Charger คันนี้มีมาครบแล้วนะ ท่านใดสนใจรถสไตล์ครอบครัวที่พรีเมียม และฟังก์ชันดีขนาดนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ตัวเบาะค่ะ เบาะดีไซน์ของเขาเป็นทรงสปอร์ตสปอร์ตหนานุ่ม support ได้ดีค่ะ แล้วตรงกลางเป็นผ้านะ ด้านข้างเป็นหนังเรียบร้อยเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถคันนี้นะ ห้ามพลาดราคาดีค่ะ ถอยจากป้ายแดงไปเยอะ แล้วไม่พอนะ ฟังก์ชันมาครบเลย มีแผนจะเดินทางค่ะ ปีใหม่ท่องเที่ยวเร็วๆนี้ ช่วงวันหยุดยาวนะ อย่างเช่นช่วงนี้ที่ผ่านมาหรือสิ้นปีคันนี้ตอบโจทย์เลยสนใจเธอรถกับสโมได้ มาค่ะ มาดูในส่วนของแถวตอนกลางบ้าง นั่งสะดวกสบายมากเลยนะ และกว้างขวางมาก อันนี้พับได้เลยนะ เพราะอย่างที่บอกว่าสไตล์ที่นั่งค่ะ เราอาจจะโดยสารได้และบรรทุกได้ด้วยเช่นกัน คันนี้ขึ้นลงง่ายสะดวกมากเลย มีแอร์ด้านหลังแล้วไฟมาพร้อมเรียบร้อยโหคันนี้แถว 3 ขึ้นง่ายนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตอนหลังเป็นยังไงบ้าง ตอนหลังบอกเลยว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะ ใช้งานได้เต็มที่เลยค่ะ มาฟึบ อันนี้ปรับพับได้ค่ะ 60 40 ได้เลยมีถาดท้ายมาแล้วเรียบร้อยคันนี้ใช้งานตอบโจทย์ได้เลยนะคะ แล้วก็พับวางค่อนข้างที่จะเรียบเลยนะ ฟังก์ชันมาครบสายเต็นท์สายแบก สายโดยสาร สายแก๊งครอบครัวคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคา มีกล้องมองหลังมีระบบเซ็นเซอร์มาช่วยค่ะ คันนี้ตอบโจทย์จริงๆ ในเรื่องฟังก์ชันมาครบมาเต็มเลย ราคาดีค่ะ ราคาที่ 599,000เท่านั้นเอง มาเดี๋ยวปรับพับให้ดูค่ะ อันนี้คือเขาพับยกขึ้นมาเนาะ แต่เอาลงฟึบมือเดียวจบเลย เบาสบายง่ายมากและจะบอกว่าดีงามด้วยทั้งเบาะตัวหนังผ้าทุกสิ่งอย่างสภาพกริบใหม่จริงค่ะคันนี้ราคา 599,000 บาท ซื้อสดหรือสนใจฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเดือนละหมื่นเท่านั้นเอง สนใจทักหาสโมได้เลยนะคะ หรือสนใจ test drive ปรึกษาเคสไฟแนนซ์นะมาเลยค่ะ อันนี้มีไฟ ambient light เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามและตอบโจทย์มากเลย อยากได้สนใจหรือเปรียบเทียบกับคันไหนนะคะ แจ้งสโมได้เลยค่ะ คันนี้ใหม่จริงอะไรจริงนะ เป็นปี 22 ราคาคันนี้เลย 599,000 สนใจดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ได้สุดๆไปเลยค่ะที่ 2.69 โทรหาสโมได้เลยนะคะ 0918459213 ได้เลยนะคะ